มื้อนี้ก็ตัดมะพร้าวอีกคือเก่า 15 16 17 พุ้นบ่จักมื้อนี้ สุดยอดเลยจ้า มะพร้าวน้ำหอม น้ำแซ่บ น้ำหวาน พันพวงร้อย มันขอดบ่ มีโป้บ่
ยกขึ้นให้
มากินนำกันจ้า พอดีแซ่บพี่น้อง เสยเบิ่งเอาโป่งลงนับ
เอามาตัด บัดนี้มาสอบออก
สอบอยู่นี่บ่
สอบมาไปเลยเด้
สอบ
เอาไปนี่เลยเนาะ บ่มีหมากวิหมากแวงติ
เจ้าไปเด้อ ขอไปเบิ่งหม้อข้าวก่อน
สุดยอดเลยพี่น้อง
แค่นี้แต่มันบ่ได้ปีนขึ้นอีก
ฮะ เนาะ ใครแต่บ่ได้ขึ้นเทิง มันต่ำ มันเอาสบาย ทำสิกิน
จักหน่อยก็จะนำ
ผัวสิทันได้นับ
<laughs> คือจะเบียด
<laughs> เบียดซื่อๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำมันแซ่บแซ่บ หวานๆ หอมๆ น้ำมัน กินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ที่ข่อยก็จนสิบ่อยากพุ้นแหละ ตัดอยู่คู่ทิศ หลายกว่าแซงก่อนมันจะเนาะ
16 หน่วยพุ้นแหละ
16 บ่ 16 ลูก เป็นกำลังใจคือกับพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อ ยังดก แต่ละกกเขาถือว่าสมควร ทางพู้น ท้ายสวนพุ้นก็บ่ง่ายอีกพี่น้อง สุดยอดมากๆ เลยจ้า เอฟซี เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้คือเก่า พอดีกินผู้เดียว กินผู้เดียวอิ่มเลยนะ เอ้า เด้
หลายแท้เนาะ
เอาออกแล้ว ยังมีหมากแหว่งอยู่หมากหนึ่ง น้ำมันยังมีอยู่จัก
รู้มันจะเป็นหยังมัน
เออ เป็นของผู้ตัด